ช่อง World Soldier นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับเพชร Free Fire แบบฟรีๆนะครับผม อ่า ผมจะแจกทั้งหมดหนึ่ง เอ่อ จะแจกกี่เพชรดี เดี๋ยวผมคิดดูก่อนว่าจะแจกกี่เพชรดีนะครับ อืม ผมจะแจกสัก เอ่อ กี่บาทดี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  เอา เอ่อ ถ้าเกิดเติมในนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเข้าเว็บ Garena ก่อนนะครับผม โอเคครับ ก็เข้ามาสู่หน้า Garena เรียบร้อยแล้วนะครับผม บัตรทู เดี๋ยวผมเข้าไปที่บัตรทูดูดิ อันไหนคุ้มกว่าที่ผมจะแจกนะครับผม อ่า สามร้อย สามร้อยได้เก้าร้อยเนี่ยผม เดี๋ยวผมจะแจกสามร้อยดีกว่า ถ้าเกิดคลิปนี้ถึงยอดยอดวิวหนึ่งหมื่นนะครับผม ผมจะแจกแน่นอนนะ สามร้อยบาทนะครับผม รีบดูเลยนะครับ ผมจะแจกจริง ผมจะแจกจริงครับผม สามร้อยบาท โอเค ถ้าเกิดใครที่ได้นะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกว่าแจกกิจกรรมของเพชร Free Fire ก็แค่นี้แหละครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ให้ถึง เอ่อ เอากี่ไลค์ดี ขอ ยี่สิบ ไลค์ก็พอแล้ว ยี่สิบ ไลค์ ขอ ยี่สิบ ไลค์ก็พอแล้วนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ